สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานค่ะ เป็นขนมหวานที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เตาอบเลย วันนี้เราจะทำเป็นพายสับปะรดค่ะ เป็นพายที่ทำตัวพายเนี่ยตัวฐานพายนะคะ มาจากแครกเกอร์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวขนมที่ทำง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้าง สำหรับวัตถุดิบก็จะมีสับปะรดค่ะ เราใช้ขนาดลูกขนาดกลางๆหนึ่งลูกนะคะ น้ำหนักของตัวเนื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ มีน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เนยจะใช้เป็นเนยจืดหรือว่าเนยเค็มก็ได้นะคะ สามสิบ กรัม มีเกลือค่ะ เกลือเนี่ยใช้แค่ หนึ่งทับสี่ ช้อนชานะคะ ต่อมาจะเป็นตัวฐานพายก็จะมีแครกเกอร์ค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็จะมีเนยละลายนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะเพื่อนๆ มีแค่นี้เลยนะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากเอาตัวแครกเกอร์เนี่ยมาบด จริงๆควรจะบดให้ละเอียดประมาณนึงเลยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดจะต้องเป็นผงแบบผงล่อนผ่านตะแกรงได้ขนาดนั้นนะคะ ก็เอาละเอียดไม่มีตัวแครกเกอร์ชิ้นใหญ่ๆนะ ซึ่งใครจะปั่นก็ได้ แต่ว่าเราไม่ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะคะ เราใช้เป็นสากมาทุบ ทุบให้เขาละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปผสมฐานพายกันเลย เราก็จะเทแครกเกอร์ที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมกับเนยละลายค่ะ เนยที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเนยจืดหรือว่าเนยเค็มก็ได้ เพื่อนๆจะต้องชิมตัวแครกเกอร์ก่อนนะ เพราะว่าแครกเกอร์บางยี่ห้อเขาจะมีความเค็มนัว มีเม็ดเกลือด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราใช้เนยเค็มเนี่ย เดี๋ยวฐานของเรามันจะยิ่งเค็มไปกันใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมก่อนว่าแครกเกอร์ของเรารสชาติเป็นยังไง แล้วก็ค่อยมาเลือกใช้เนยอีกทีหนึ่งนะ เราจะเอาเนยละลายนะคะ ผสมกับแครกเกอร์ โดยที่เราจะ ค่อยๆเทผสมไปนะคะ เทไปเทมาแล้วก็คนไปด้วยจนกว่าตัวแครกเกอร์จะมีลักษณะแบบเป็นทรายที่เปียก เอาเนี้ยเอาให้มันเปียกมากหน่อยนะคะ อย่าให้มันร่วนไป ถ้าร่วนไปเดี๋ยวเราจะไม่สามารถขึ้นรูปได้นะ เดี๋ยวมันจะ หก หมายถึงว่ามันจะแตกออกหมดอะนะคะ ต่อมาเราก็จะมาขึ้นรูปกัน ใครจะทำเป็นถาดใหญ่ถาดเดียวก็ได้ จะใช้พิมพ์เค้กก็ได้ หรือว่าจะทำแบบเราก็ได้นะคะ เราจะเอาตัวพิมพ์ของ พิมพ์วงกลมอะนะคะ มากดแล้วก็ค่อยๆกรุขึ้นมาให้เขามีลักษณะคล้ายๆถ้วยแบบนี้แบบในคลิปเลยนะ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำฐานไม่ต้องมีถ้วยขึ้นมาก็ได้นะ เพราะว่าตัวสับปะรดที่เราจะเอามาทำเป็นหน้าสับปะรดเนี่ย เขาจะไม่ได้มีความไหลเยิ้มแล้วก็เลอะเทอะนะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันดูน่ารักเราก็เลยทำเป็นถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ พอเรากดได้จนหมดแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นค่ะ แช่ช่องฟรีซเลยนะคะ เราแช่ทั้งหมด เอ่อ เวลาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังแช่ตัวฐานพายเนี่ย เราก็จะมาทำตัวหน้าสับปะรดกัน วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ สับปะรดเนี่ยนะคะ เราจะหั่นเขาเป็นชิ้นขนาด เอ่อ พอดีพอดีไม่เล็กมากไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ หั่นให้มีลักษณะเหมือนในคลิปก็ได้นะ แล้วก็เอามาเทใส่กระทะหรือว่าหม้อก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดไฟโดยเราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะไม่ต้องเติมน้ำเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าพอสับปะรดโดนความร้อนเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะคายน้ำออกมาเยอะมากๆเลยนะ แล้วเราก็จะตั้งไฟไปเรื่อยๆเลย ในระหว่างนี้ก็คอยคนเป็นระยะนะคะ อย่าคนบ่อยมากไปหรือว่า อ่า อย่าทิ้งไว้นานแบบไม่ได้คนเลยเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แป๊บหนึ่งเขาก็จะคายน้ำออกมาเยอะมากๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็คนบ้างเป็นระยะระยะค่ะ สับปะรดเนี่ยนะเพื่อนๆเราจะเลือกเอาแบบที่เขามีความเปรี้ยว คือสีของตัวเนื้อสับปะรดเนี่ยเขายังมีความขาวอยู่ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าตัวฐานพายมันก็มีความแบบหอมละมุน แล้วก็มีความเลี่ยนในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าหากว่าตัวหน้าสับปะรดของเราเนี่ยมีความหวานมากขึ้นไปอีกนะ ขนมตัวนี้ของเราก็จะไม่อร่อยเลยนะคะ มันจะมีความเลี่ยนไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสับปะรดของเรามีความเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ย เปรี้ยวอมหวานนะ แนะนำให้เปรี้ยวนำนะ แล้วก็มาทำหน้าเจอกับน้ำตาลเจอกับอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างตัดกันได้เป็นอย่างดีนะคะ พอเรากวนจนสับปะรดของเราเนี่ยมีความเหนียวหนืดในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือน้ำมันแห้งออกมาหมดแล้ว สุดท้ายนะคะ เราก็ถึงค่อยจะใส่เนยลงไป นะ ใส่เนยลงไปแล้วเราก็ผัดผัดให้เนยเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับตัวหน้าสับปะรดของเรานะคะ พอเราผัดจนเขาเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ค่อยปิดไฟแล้วก็พักตัว หน้าสับปะรดของเราเนี่ยให้เขามีความเย็นสนิทดีก่อน แล้วเราก็ค่อยเอาเขามาจัดเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานพายที่เรากรุเอาไว้ เพื่อนๆดูนะว่าทรงของเขาเนี่ยจะอยู่ทรงมากๆเลย แล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ โดยที่เราไม่ได้เอาไปอบเลยนะคะ เราแค่แช่ตู้เย็นเอาไว้เฉยๆนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาหน้าสับปะรดที่เขามีความเย็นดีแล้วนะคะ มาวางลงไป วางลงไปด้านบนนะคะ ถ้าหากว่าใครทำรูปทรงอื่นๆก็ได้นะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบแล้วก็ถนัดได้เลย เนี่ยอย่างที่เราบอกเลยไหมว่าตัวหน้าเนี่ยเขาจะไม่ได้มีความไหลเยิ้มเลอะเทอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ทำขอบถ้วยขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน ใครจะทำให้ชิ้นขนาดเล็กลงกว่านี้ก็ได้ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้ บางคนก็จะทำเป็นพิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์ไปเลย ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแต่งหน้านิดนึง จริงๆ ถ้ามีพวกใบไม้สีเขียวๆมา มาแต่งเนี่ย มันก็จะสวยมากเลยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีนะคะ เราก็เลย แต่งด้วยแผ่นทองแล้วกันเนาะ ก็จะได้หน้าตาขนมประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องทำตัวฐานพายเองเลย ไม่ต้องผสมแป้งให้มันยุ่งยากนะคะ แค่ใช้แครกเกอร์ผสมกับเนยเราก็จะได้ฐานพายแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนหน้าก็ทำง่ายอีกเช่นกันนะ ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นมือใหม่ก็คิดว่าน่าจะทำเมนูนี้ได้อย่างง่ายๆเลย อุปกรณ์ก็ไม่เยอะ ก็หวังว่า เพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิป ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรง ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ